อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับ กับบรรยากาศอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ พเนียดของช้างอยุธยา เรามาตามข่าวช้างแฝดกันต่อครับ
เปิดดิ ยังไม่เลยยังไม่รู้เลยเปิดเลย
ครับ
เฮ้ย จับบ่ช่างจับบ่ จับบ่ จับบ่
อ่ะนี่ฮะควาน
น้ำ น้ำกลัว
นี่ไงถังไง
เนี่ย
มีดิต้องมี
มีในทาง
ฮะ
ในทางนี้ เมื่อวานเรือห้านะตอนนอน ตื่นมาเรือมันฟองมันสามแล้ว
อะไรไม่รู้ไหนไม่รู้
อ่ะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง
แต่เช้าเลย
เมื่อกี้ทานนมเหรอเมื่อกี้ดื่มนมใช่ไหม
ยังครับยังครับ
อ๋อยังใช่ไหม
เดี๋ยวใกล้แล้วเดี๋ยวใกล้เวลาให้แล้วครับ
ใกล้เวลาให้ละอืม นี่นะฮะ อ๋อนี่ที่เตรียมตัวก็คือเตรียมไปให้นมพาเขาดื่มนม
ครับผม ครับ
อ่านี่ฮะ
เดี๋ยวจัดแจงอุปกรณ์นิดนึง
ครับผม กำลังเตรียมอุปกรณ์
เวลาให้นมเราก็ดูอาการน้องเลยครับ
ครับ
ดูอาการน้องถ้าน้องหิว เราก็คอย เตรียมอุปกรณ์รอเลย
อ๋อ
อันนี้หิวเริ่มหิวแล้วแต่ยังไม่มาก
ครับ ดูดูนะอ่าวันนี้น้องหน้าตาสดใสนะ รู้สึกว่าเออ สดใสมากเลย นี่ฮะ ช้างแฝดอยุธยานะฮะนี่แม่เขา จ้าเอนะครับอ้าวนี่ครับบรรยากาศเช้านี้ครับทุกคนครับ ตอนนี้ทางทีมควานกำลังเตรียมที่จะนะครับ นำน้องนะครับพาน้องไปดื่มนมเนาะเพราะว่าอ่า น้องอ่าตัวเล็กเนี่ยนะฮะยังอ่าไม่สามารถที่จะเอื้อมไปดูดนมจากแม่ได้นะครับ ก็ ต้องใช้ นี่ครับสะพานนะครับเพื่อที่จะให้น้องเดินขึ้นไปดูดนมแม่นะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียมนะครับ ที่จะยกนะสะพานขึ้นไปนะครับ อีกหนึ่งวันครับวันนี้กับการตามข่าวช้างแฝดอยุธยาเนาะ นะครับ วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับพาทุกคนมาชมมาดูกันนะครับ อ่ะนี่ครับทุกคนครับ วันนี้น้อง ดูหน้าตาสดใสนะครับ แฝดสยามของเรา อย่างเจ้าที่กำลังเตรียม เตรียมสะพานนะครับเพื่อที่จะให้น้องเดินขึ้นไปดื่มนมแม่ดูดนมแม่นะครับ แฝดสยามนะอยุธยา
เอาละพอช้างนอนรับหรือหิว
กระดุนกระดุนเย็บกันเลยกระดุนอยู่เนี่ย ดุน
ด้านนี้ก็มีอีกหนึ่งเชือกนะครับ
นี่นะทำขั้นเลย ดีเลยทีเดียว
อ่ะยกไปแล้วครับ ตึ๊ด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  อ่ะมาดู นะฮะช้างแฝดดูดนมกันครับเป็นยังไงบ้างเนาะ เช้าเช้า วันนี้วันที่สิบสองมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ เวลาก็ เก้าโมงนะครับ กำลังเตรียมนะฮะ พาน้องดูดนมครับ
มาลิ ป้อนป้อนป้อนรถ ป้อนอาหาร
มันหอมหอมกว่านี้หน่อย
ช้างช้างเช้านี้ผมขอจับช้างมา หลังหลัง มา มา มาลงมา
นี่ฮะ
เอ้ยมา
เอาตัวเล็กบีบนมนะครับทุกคนครับมาดูกันครับ
ขา เอาดันเข้ามาอีกบอย
อ่าตัวใหญ่นี่ดื่มได้นะฮะ แต่ตัวเล็กเนี่ยเอื้อมไม่ถึงต้องเอาสะพานเนาะ กำลังดื่มนมกัน
ขาเข้าออกนิดหน่อยขาขา ขามันติด อ่ะ
อ๋อ
นะฮะน้องค่อนข้างตัวเล็กนะครับต้องใช้สะพาน
ถอยหลังถอยหลัง
มา
ถอยถอย
ถอยดำ
ปล่อยปล่อยไปเลยตัวนั้นอ่ะ
มา
อ่ะกำลังดูดนมนะฮะตอนนี้ อ่านะ ดูดจากเต้าได้แล้วดูดเองได้แล้วนะครับตอนนี้ฮะ
นะไม่ยืนก็ไม่ได้กินแค่นั้นแหละไม่ยืนก็หลุด
ยืนยืนยืน
ไม่ยืนก็หลุดนะ
เออยืนเอง
เออไม่ยืนก็หลุดนะ บอกเลย
เนี่ย
ของให้เฉยไม่ให้ไอ้นี่
ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกเช้านี้นะครับที่เรามาทันการที่
ทำเลย มือบ้าง
ยืนก็หลุดนะอ่าไม่เอา
ทีมควานกำลังป้อนนม
เริ่มได้คืน
น้องนะฮะ ขึ้นสะพานไปดู
จามผลักมาหน่อยสิอันเนี้ยแบบไม่ใช่ลูกมันจะตกแล้วนั่นน่ะ เออมึงยืนทำไว้หน่อย โอ้โห มองไว้เฉยๆอ่า มันจะซีไปทางนู้นเยอะกว่า มันยืนเอายืนกินเอาได้อยู่เออเออยาวเว้ยนี่ยาวเว้ย
เราให้ตอน ตีห้าห้าสิบ ใช่ป่ะ ไม่รีบเราเนี้ย
ปล่อยมันอย่างนี้มันนี่มัน
ปล่อยอย่างนี้เลย
กินเอง
เนี่ยฝึกขึ้นแต่แค่เนี้ย
โอ้ยถ้าเห็นนี่ตั้งปุ๊บมาแล้ว
รู้เลยจำเลย
รู้เลย กูจะได้กินนมแน่ถ้าเอานี่ตั้ง
ห้าวห้าวห้าวลูกห้าว จาม
จำที่อยู่ อยู่แรงดิ
หิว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 
หิวเหรอ
อืม
จาม
พี่หมอบอกว่ากินได้ไม่เยอะ
ไอ้เนี่ยหาอะไรมัน
นะลูกพี่
ฮะ
กินได้ไม่เยอะ
ดีแล้วดีแล้ว เราต้องเสริมดีแล้วต้องเสริมเสริมตลอด ทางนู้นก็เอาเหมือนกันทางนู้นน่ะ
คนละข้างเลยโน้นปล่อยเลยคนละข้าง
นี่ก็ด้วยกินด้วย
คนละข้าง
กำลังดูดดูดคนละข้างนะฮะ
โอ้ยาวอ่ะ
เชือกนั้นก็
โอ้นานเลยเนี่ย
นี่ยาวอ่ะ
เออ หิวจัดหิวจัด ปล่อยได้หิวจัด
พอไหมมันจะเป็น
มันไม่ค้ำไง
เจ๊กิ๊กไปทำไม่แรงโทษ
เออ
ปล่อยมันยืดเองมัน
ปล่อยมันยืน
หัดมัน
ยืนทรงตัวมาเลย
แค่ประคองข้างๆอย่าให้มันล้ม
จับมองเลย
ไอ้ที่โพอยู่ไหนนะที่บอกอะ